ว้าย สองตัวครับ
พ่อใหญ่เสียเหี่ยมได้ พี่น้องว่า
แล้วก็
บอกว่าไข่เป็ดไปก่อน มาพักที่เขียนเลย ยาแหลม
ว้าย น้ำคือบกเนาะบาด น้ำบกเดี๋ยวพ่อใหญ่เสียหมอบเจ้าคือว่าต้องการน้ำ มาหยอดทีละ
ห้วย ต้องการอยู่แล้ว มันเดือน 4 เดือน 5 มันแห้งมันแล้งแล้ว
ว่าจากการน้ำ เอา เดือดซิมเบิ่งไหม
ให้กูได้ฮับกระทะก่อนนี่ล่ะ ก่อนสิฟาดขึ้นทางหลังน่ะ ลงสาเด้นั่น
เอา
มันเป็นตาแซ่บอยู่ติเลยนี่ นี่ล่ะ บ่ต้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องดอก เอิ้นยามใดก็บ่มากินนำจักเทื่อ
โอ้ มาเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ซิมบอกว่าบ่ต้องเอิ้นดอกพะนะ
เอิ้นยามใดก็บ่เห็นหน้ามากินนำ
คัก
มา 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 พี่น้องมา
ว่าสิปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้พุ้นเด้ ปลาไหลเนาะ
เอาแม่งออกแล้ว
งั้นนะมันจังนัว
นี่เอาหำเจ้าบ่คือหรอก เขาหิวปลาไหล โอ้ย เสียดคักเลยเรา ไอ้ก็ตายเลย เฮ็ดคือข่อยมายามแม่ลุงไว้เลย มันบ่คือ
มันออกโทรศัพท์ครับดิ
โอ้ ฮ้อนๆ เมื่อเปิดพัดลมแล้วเปียงอ่ะนะ